ไปอ้าวทุกคนค่ะว่าบีลืม ลืมเห็ดอะเก็บเยอะจัด โอ้โห นู่น ดึงขาโอ้โห อะไรเนี่ยเดี๋ยว อืม เห็ดเห็ดดำจ้ะ เห็ดดำจ้ะ นี่ โอ้โห ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะเดี๋ยว นี่โอ้โห นี่ เยอะมาก นี่ค่ะ นี่ดอกเล็กก็เหลือไว้ นี่แล้วก็ ขา ดอกนี้แล้วก็ดอกนี้ นี่ โอ้โหดู ข้างใน นี่ เก็บยังไงให้เมื่อย โอ้โห ทุกคน มอสก็ขึ้นมาอะไรก็ขึ้นมาโอ้โห หนักมากเดี๋ยววาง เฮ้ยเยอะ นี่หันหลังหันหลัง หันหลังหันหลัง นี่มาตรงนี้ วางก่อนนะเดี๋ยวนู่น เนี่ยเห็นไหม นู่นอะข้างในอะ เดี๋ยวนะ อ้าวไหนละกล้องไหนละ โอ้ มองไม่เห็นนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  นี่ เอาไปกองรวมกันข้างๆก่อน นี่แล้วก็อันนี้ต่อ เวียนหัวกันเลยทีเดียว เห็นนะ โอ้ โอ้โหแน่นมากเลยตรงเนี้ย นี่แล้วก็นี่ หนึ่งดอกโอ้ย นี่ทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ยืนมองแล้วก็มองดูรอบๆเนาะ บีต้องถอดใจแล้วเอาจริงๆเพราะว่าคือเยอะมากเลย เยอะแบบ แล้วมันมีแต่ดอกใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนเยอะจนแบบอุ้ย โอ้ย เหนื่อย นี่ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โหเพราะว่าถ้าสมมติว่าบีเก็บกองกองแล้วมันไอไอที่เก็บกองกองอ่ะก็จะเต็มถังหนึ่งแล้วไงทุกคนแล้วก็บีก็ไม่มีที่ใส่แล้วอืมเต็ม เต็มจริงเพราะว่าเดี๋ยววัน วันถัดไปบีอาจจะมากับพี่ติ๊กก็ได้ เนาะอืม นี่อุ้ยเละ นี่ค่ะดูข้างในนะดูเพียบ เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยว เอานี่ก่อน ดูดอกสิทุกคนโอ้โหใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มากอะ โอ้ย โอ้ยอันนี้บี้ไม่เอาหรอกไป โอ้ยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาตรงมอสนี่นะ โอ้โห โอ้โห นี่ต้องติดต่อคนรับซื้อแล้วเนี่ยเพราะว่าเยอะมาก คือไปขายเพราะว่าเครื่องอบเข้าเครื่องไม่ทัน เข้าเครื่องไม่ทัน นี่ นี่ค่ะดูข้างหน้า นู่นเห็นไหม โอ้โห อ่ะเริ่มจากดอกนี้ ดู จะดอกใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวพี่จะลองโทรไปถาม ที่เขารับซื้อว่าเขารับซื้อเท่าไหร่ นี่ แต่คนเก็บขายเยอะนะคนฟินก็เก็บขายนะคะไอตัวนี้เนาะ เพราะว่าปีนี้มันเยอะ ดู คือเยอะแบบนี้ราคาก็เลยถูกไง ต่อต่อต่อ แต่ตรงในป่าบีไม่เอาเลยเอาแต่ตรงมอสนี่แหละเพราะว่ามันเก็บง่ายกว่า อืมตรงตรงป่าน่ะค่อย ค่อยมาเก็บกับพี่ติ๊ก พี่ติ๊กเขาเก็บแล้วตัดขาไปเลยไงทุกคนเนาะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะ ก็จะง่ายหน่อย บีอยากตั้งกล้องอย่างที่บอกไปแต่คือแบบว่าอยากให้เห็นขาด้วยอยากเห็นความใหญ่ของเห็ดอะไรเงี้ยเออ มันก็ จะฟินไปอีกแบบนึงอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ โอ้โหข้างหน้า เยอะมาก ขาแต่ละดอกนี่ โอ้โห เดี๋ยวนั้นขึ้นลาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นลาได้ ขึ้นเบียดกันนะ นี่ ได้ไหมเนี่ยทั้งหมดกลุ่ม นี่ โอ้โหดู นี่ ดูกลุ่มนี้สิทุกคน นี่นะ เดี๋ยว นี่ นี่ โอเค นี่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยกลุ่มเมื่อกี้ดู เยอะเนาะ เอาไปรวม ไปรวมเอาไปรวม โอ้ เยอะมาก นี่ นู่นดู ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งกลุ่มตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็สองกลุ่มตรงนู้น สามตรงนู้นจึงสี่ กองใหญ่แล้วก็ห้าข้างๆดู โอ้ นี่เราจะเอามารวมกันกับกองนี้ เดี๋ยวจะขอเก็บข้างตะกร้า เพราะว่าคิดว่าบีน่าจะพอแล้วเพราะว่าไม่ไหวไม่ไหว เยอะ เนาะเยอะเกิน ใส่ตะกร้าไปเลยอันเนี้ยจึงนี่ ตะกร้าอยู่ข้างหลัง ค่ะ อืม นี่ ดู เดี๋ยว โอเค ทุกคนคิดว่าเก็บกลุ่มนี้ก็ข้างๆตะกร้าก็จะออกแล้วเพราะว่า บีจะต้องไปเอา ถังที่รถเนาะ มาใส่ นี่ หัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ค่ะกลุ่มนี้ก็สุดท้ายละ โอเคตามนี้เลยค่ะไปเอาตะกร้าแล้วนะเอ้ยไปเอาถังละ จะออกดูบีเจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งนี่ค่ะ ที่ดีนี่ สวยด้วยโอ้โหขายาว ไป ออกไปเอาถัง กองเห็ดของเรา สี่กองเดี๋ยวมาเอาค่ะ ทุกคนบีไปเอาถังมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ โอ้โหคือเยอะมากเลยอ่ะดู เก็บใส่ถัง โอ้ยเหนื่อย เดินไปเดินมาเหนื่อยเนี่ย โอ้ดอกเบลอเลยโอ้ยขา ความขาทุกคนความขาโอ้สุดมาก โอ้ย นี่ หันมาฝั่งนี้ ได้หมดไหม อู้ โอ้นี่ ดอก ดอกเบลอ อีกสอง นี่ละกลุ่มข้างหน้า อืมไม่เคยเก็บเห็ดไอ้นี่เหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ย สุด โอ้ยความขา นี่ไป อีกสามกลุ่ม นี่ เมื่อกี้บี้ไปเอาถังใช่ไหมเดินไปเอาถัง ขากลับมาไปเจออีกสองกลุ่มใหญ่ๆก็เลยโอ้ หลับตาจ้ะ เดี๋ยวหลับตาเดินออก เอ้ยเดินเข้า เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่แต่ว่ามันก็โตโตแบบนี้แหละทุกคน เออ เนี่ย เนี่ย โอ้ถ้าขายนี้ได้กำไรดีมากเลยเพราะว่าเห็ดมันหนักไงทุกคนเขาชั่งเป็นกิโลใช่ไหม เนี่ย ชั่งเป็นกิโล รับซื้ออะ ขา แค่ขาบีก็ฟินแล้วนี่ คราวนี้ก็เอาเข้าอบไม่ทันก็ไล่แจก <laughs> ไล่แจกญาติพี่น้องพี่ติ๊ก อืมเห็นแบบนี้มันก็อดเก็บไม่ได้เนาะทุกคนเพราะว่ามัน มันสวยมากเลยนี่สองกลุ่มเต็มถังแล้วนี่ เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวมีอีกไป นี่ จึง กลุ่มสุดท้าย เดี๋ยวถ้าไม่เต็มมากๆเดี๋ยวบีจะ ลอง เฮ้ยอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปตัดที่บ้าน เขย่าเขย่าถังแล้วก็ เก็บเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม ว่าแต่คือเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> ยังจะเก็บอีกเหรอดูค่ะ โอ้โหดู ปะเอามันก็ได้อีกนิดนึงอยู่ปะอ้าวทุกคน ก็นึกว่ามันมีแค่นี้ดู นู่นกูอีกกลุ่มนึงข้างหน้าโอ้ยไปลืม ลืมเห็ดอะเก็บเยอะจัดเดี๋ยวนี่โอ้โห ล้นเลยเก็บไม่ได้ละ เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เดี๋ยวจะแค่ถ่ายให้ดูว่ามันเหลือเยอะขนาดไหนเดี๋ยว อุ้ยความความ โอ้ลืมกลุ่มนี้ได้ไงเนี่ย แต่ยืนขึ้นก็เห็นอยู่ดีแหละ โอ้ ไม่มีที่ใส่กันเลยทีเดียว คนดู นกขา เขย่าเขย่าลงนิดนึง ได้อยู่ นี่ ช่วงนี้ฮอลิเดย์ทำเห็ดรัวๆจ้ะ ตัดขาเห็ดรัวๆโอ้ ตัดขาเห็ดบางคลิปบีก็ได้ถ่ายให้ดูบางคลิปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า ก็ถือว่า เป็นการพักผ่อนไปในตัวเนาะก็ดูซีรีส์นู่นนี่นั่นแหละ ก็เหมือนทุกคนแหละว่างๆไม่มีอะไรทำก็ดูซีรีส์ เอาน้ำมูกก็มาเอาไหนล่ะ เริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหนนี่โอ้ทุกคนล้นถังแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวล้นถัง ดูค่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวหมุนก่อนหมุน ล่วง อ่ะก็คงจะ เต็มพอดีแหละอันเนี้ย ไม่เก็บเพิ่มแหละ กลับ กลับกลับกลับ โอ้ล้นมากแม่โอ้ สุดสุดไหมทุกคนสุดไหมถามจริง นี่ เย้ นี่ โอ้โห ความ จึง เก็บยังไงให้ล้นถัง ทุกคนถ้างั้นบีกลับแล้วนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าบีก็จะมาตรงนี้แหละแต่ว่าจะมากับพี่ติ๊กนะคะก็มันเป็นป่าเล็กๆเนาะบีเลยไม่ได้ชวนพี่ปามาถึงมันจะเยอะแต่มันเป็นป่าเล็กๆกันทุกคนอืมก็เลยไม่ได้ชวนมาเนาะก็เอ่อไปเก็บแถวบ้านกับพี่ปาดีกว่าเพราะแถวนู้นก็เยอะอันนี้คือบีขับรถมาไกลนิดนึงประมาณเกือบสิบห้าถึง สิบเจ็ดกิโลประมาณเนี้ยอืมถ้างั้นบีไปกับ พร้อมกับเห็ดนะคะเดี๋ยวบีจะเอาไปขึ้นรถแล้วก็สรุปเนาะวันนี้เราก็น่าน่าจะสักประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละเออเราก็ได้เนี่ยค่ะสองหนึ่งถังหนึ่งตะกร้าโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคถ้างั้นบีไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามทุกการติดตามนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีด้วยนะบ๊ายบายโอ้ยปากแตกอ่ะเนี่ยไม่ใช่อะไร นี่ ดีดีดี โอ้